ในที่สุด Louis Vuitton แบรนด์ในตำนานก็เปิดตัวลิปสติก LV Rouge ทั้งหมด 55 เฉดสีมีทั้ง matte satin ซึ่งตัวเลข LV เท่ากับ 55 ได้สวยงามมาก วันนี้น้ำหวานก็สั่งน้องมานะคะ 1 แท่งเพื่อเป็นตัวอย่างรีวิวให้กับลูกค้าเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อน้องดีไหม
นะ
ตัวแท่งลิปสติกและเคสน้องมีความหรูหรามากนะคะ มีลวดลาย monogram มีระบบ refill ด้วยนะคะ ให้เปลี่ยนเฉดสีได้ไม่ต้องเปลี่ยนเคสส่วนผสมหลักก็จะมี
เคส
hyaluronic นะคะ shea butter ขี้ผึ้งจากดอกไม้นะคะทำให้ริมฝีปากดีขึ้นได้ด้วย เนื้อดีสีสวย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเฉด matte เข้มเกินนะคะ จะไม่เหมาะกับใช้ทุกวันเท่าไหร่ แต่จะเน้นความพรีเมียมออกงานชัดเจนสวยจึ้ง ใช้ในโอกาสพิเศษงานกลางคืนใส่ชุดหรูถ่ายไลฟ์สดอยากให้เอกลักษณ์โดดเด่น อันนี้คือจัดเลยเหมาะกับพกไปออกงานมากๆ
เลย
she serve สุดอะเป็นลิปสติกที่บ่งบอกถึงฐานะราชนิกูลมาก เขามีหลายเฉดสีนะคะ ตั้งแต่โทนนูดไปจนถึงแดงสดเลย อันนี้น้ำหวานก็เอาเบอร์ 203 มาค่ะ เนื้อเขาดีสีดีมากๆนะคะ แต่ส่วนผสมเขาก็จะไม่ได้แตกต่างจากแบรนด์หรู Luxury Standard ทั่วไป เหมาะสำหรับคนที่เป็น Louis Vuitton lover มากๆ และต้องการใช้ลิปสติกเพื่อบ่งบอกตัวตนของเรามากที่สุด อันนี้คือแนะนำนะ